สวัสดีครับชาวเจาะลูกหนังครับวันนี้ก็มีทัศนฟุตบอลมาฝากกันเช่นเคยนะครับเป็นศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปนะครับซึ่งจะเล่นกันเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาครับของคืนวันเสาร์ที่ เจ็ด มิถุนายนนะครับก็เป็นเกมของอันดอร่าครับที่จะพบกับทีมขวัญใจมหาชนอย่างทีมชาติอังกฤษนะครับอันดอร่าเจ้าถิ่นในวันนี้ครับแต่ว่าเล่นกันที่สเปนนะครับถือว่าสถิติที่ผ่านมาแพ้มาสองเกมติดแล้วนะครับคือเปิดบ้านแพ้รัสเวีย ศูนย์หนึ่ง แล้วก็บุกไปแพ้อัลเบเนียมา สามต่อศูนย์ ครับเกมนี้เจอทีมชาติอังกฤษที่แข็งโป๊กครับสี่เกมหลังสุดอังกฤษนั้นได้ยิงได้ สิบสาม ประตูและไม่เสียประตูเลยนะครับชนะมา สี่ เกมติดเลยครับผลงานดีเอามากๆแล้วถ้าพูดถึงผลงานในเฉพาะในการลุ้นไปเล่นฟุตบอลโลกในรอบนี้นะครับอังกฤษเล่นมาแล้วสองเกมชนะสองเกมรวดครับยิงได้ห้าไม่เสียประตูเลยครับขณะที่อันดอร่านั้นเล่นมาสองเกมเดียวกันก็แพ้รวดแล้วก็เสียไปสี่ประตูยิงไม่ได้เลยเหมือนกันครับคู่นี้สถิติดวงทางตัวเลขนี่ก็ชัดเจนครับว่าอังกฤษนั้นดีกว่านะครับล่าสุดที่เจอกันกับอันดอร่าเนี่ยก็เมื่อสี่ปีที่แล้วครับอังกฤษมันบุกมาถล่มอันดอร่าไปห้าต่อศูนย์ครับอังกฤษชุดนี้ก็ถือว่ามีนักเตะที่กำลังคึกคะนองนะครับและหลายคนก็เรียกว่ากำลังมีฝีเท้าเนี่ยเทียบเคียงระดับโลกได้เลยครับเจอกันอันดอร่าที่ก็บอกว่าพวกเขาก็ยังเป็นทีมที่อยู่ระดับล่างของลีกอยู่ของของยุโรปอยู่นะครับก็เชื่อว่าเกมนี้อังกฤษน่าจะบุกมาถล่มอันดอร่าได้ขาดลอยครับน่าจะมี สามสี่ ประตูอย่างน้อยนะครับคู่นี้ครับขอเลือกทีมชาติอังกฤษครับว่าจะถล่มอันดอร่าได้ขาดครับเกมนี้